โอเคครับผมนะ quest นี้เป็นอะไรที่ simple มากครับผมนะขอแค่ทำอาหารพอไก่หัวม่วงก็พอใช่ไหมนี่กูเดินตาม stalk มันมาตั้งแต่มันออกจากห้องเรียนนะผมนะเพื่อไม่ให้พลาดจังหวะครับผม มา กูเล็งรอเลยแม่งทำแล้ว เดี๋ยวกูกดนี่กดเดี๋ยวนี้ ทำบ้างเอาแล้วผมนะ มาครับเราทำพร้อมกัน ตอนนี้เราค่อนข้างจะผสมร่างครับผมนะฟิวชั่นกันเลยทีเดียวโห <laughs> กลายเป็นยันเดเระหัวม่วงครับผมนะปีศาจสี่มืออ้อมือหนึ่งทำมือหนึ่งจับอ้อมือหนึ่งใส่โอ้โหมือหนึ่งโอ้โหโคตรคล่อง รู้สึกว่าเราจะเสร็จก่อนนะผมนะ อ้าว มันยังคงทำต่อไปครับผมนะ เฮ้ อ้าวเดินออกมาได้อ้าว เฮ้ยมันเต็มแล้ว อ้าว มันยังคงทำกันต่อไป อ๋อนี่ก็คงจะเป็นบั๊ก unlimited ทำอาหารแบบไร้ที่สิ้นสุดครับผมนะหัวม่วงจะถูกสาปให้ทำอาหารไปเรื่อยๆโดยไร้ที่สิ้นสุดครับผม น่าสงสาร <laughs> กำเว้นโอ้แต่ว่าเราเข้าไปไม่ได้แล้วเมื่อกี้ผสมร่างได้อยู่ เฮ้ย มันเสร็จแล้วเว้ยมันเสร็จได้ไหมเฮ้ยมันเสร็จอยู่เว้ยเสร็จแล้วจะเป็นไงต่อวะ อ้าว เป็นไงครับผม ตอนแรกนึกว่าจะทำอยู่ตลอดแบบไม่ไปไหนอะอ้าว วางทุกคนกินกันเอาจานไหลจานไหลจานยังไหลอยู่ เอา จาน จาน จาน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  เอาเทเอาหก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 กูรับไม่ได้ เดี๋ยวปล่อยมัน จานยังคงไหลต่อไปครับผมนะเอา The fuck is going on จานลอยได้อาหารไม่ตกพื้น นี่มันเราอยู่ในโลก The Matrix หรืออะไรเนี่ยโอ้ time slow slow โอ้ Matrix หลบจานโอ้ มันยังลอยไปเรื่อยๆเว้ยน่าสนใจว่ามันจะลอยไปไหนผมจะตามติดตามดูครับตอนนี้เรากำลังอยู่ในรายการติดตามดูชีวิตจานนะผมนะ มันถึงพื้นมันจะเป็นยังไงวะ อ้าวมันนิ่งแล้ว เอาสรุปคือมันไม่ได้แปะพื้นนะผมนะมันจะมาแปะติดอยู่ตรงข้างขวานี้ครับผม ตอนนี้จานมันนิ่งไปแล้วครับผมนะน่าจะเป็นจุดจบแล้ว ใช่ไหมโอเคลองจับมา แต่ก็หยิบขึ้นมาได้อยู่ดี วางลงไปก็จะเหมือนเดิมแล้วโอเคครับผมนะ บั๊กจานแมทริกด้วยนั่นเอง <laughs> โอเคครับผมนะเราจะมาหากินกับหัวเขียวกันอีกแล้วกด debug กด G วิ่งไป บ่อยวิ่งเดินทำไม ไม่รู้ว่ามันจะ จังหวะได้ถูกเปล่าไง อาจจะยากก็ได้ ก่อนอื่นก็กล้องถ่าย นะตามของนิ้วไป อ้าว ไดีเสียงตกไดีเสียงร่วงแต่มันยังอยู่นี่อยู่เลย เอา ยืนเฉยอยู่นี่เมื่อกี้กูผลักเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นเอา โอเคครับผมนะ quest นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง quest ที่ผมอยากจะนำเสนอทุกท่านมาตั้งนานแล้วผมนะเป็น quest ชีมก็คืออะไรเขาเรียกว่าการขอความช่วยเหลือจาก Infochan ให้ทำงานให้เราได้ครับโดยแลกกับที่เราจะต้องถ่ายกกนไปให้ตามจำนวนที่เขาต้องการซึ่งชีมก็จะมีหลายแบบอยู่เหมือนกัน request favor เนี่ยกดชีม
What do you need?
ก็จะมีพวกนี้ครับผมนะสามารถทำได้หลายอย่างทำให้เป็นเพื่อนทำให้ทรยศหักหลังทำให้รักทำให้อะไรวันนี้เรามาทำชีม expel ก็คือทำให้คู่แข่งเราถูกไล่ออกนั่นเอง โอเคมาไล่ถ่ายทีละอันเหมือนเคยครับผม โอเคน่าจะครบแล้ว ทีนี้ก็ request favor กดทีม5กนโป๊ะ
What do you... Pleasure doing business with you.
Infochan ก็บอกยินดีที่ได้ทำงานร่วมกันแน่และเมื่อเราส่งกกนแล้วก็จะมี step ให้เราทำครับผมนะก่อนอื่น มันจะมี step ให้เราทำแล้วก็ทำตาม step มันจะมีโชว์ป่ะ จำไม่ได้วะน่าจะ มีนะ
What do you
ชีม E stack tackling กด E ไว้มันก็จะโชว์ขึ้นมาครับผมนะว่าจะต้องทำอะไรบ้างโอเค step แรกเลยคือต้องไปขโมยข้อสอบจากห้อง facility room ข้อสอบอ๋อนี่ไง ขโมยจากนั้นก็เอาข้อสอบไปให้ Infochan เหรอ
Along now.
อ้าว อ๋อนี่ไงนี่ไง
There is nothing plenty to see here.
อ๋อนี่ไง
Don't get used to it.
สอดเข้าไปใต้ประตูครับผมนะ จากนั้นก็ เอาคำตอบมาหอนี่คือ Infochan ทำข้อสอบให้เลยเหรอ จากนั้นก็เอาไปให้ที่เดิมที่ห้อง Facility Room วางที่เดิมโชะ จากนั้นก็ ไหนนี่ไงล่ะ วางเอาไว้ จากนั้นก็ไปเรียน <laughs> ทีนี้ก็เรียบร้อย เรียนโลด เรียบร้อย
This.
ฮะ
You're cheating?
เธอโกงเหรอ
That is absolute.
นี่มันยอมรับไม่ได้เลยนะเนี่ย เดี๋ยว
No!
อะไร
I don't know how that got there!
ฉันไม่รู้เลยมันมาได้ยังไง
You're in big trouble, young lady.
เธอมีปัญหาหนักแล้วแม่สาวน้อยมากับฉัน
Guidance counselor.
ฉันจะพาเธอไปหาผออำไอ้ผอทุย เรียบร้อยเลยไหมโต๊ะที่ว่างเปล่าเธอจะไม่โผล่มาโรงเรียนนี้อีกแล้ว โดนไล่ออกไปที่เรียบร้อยผม โอ้หัวม่วงเรา โอเคครับผมนะ quest นี้ต้องเตรียมการล่วงหน้ากันนิดหน่อยครับผมเตรียมน้ำให้พร้อมเลย พอ teleport ขึ้นมาปุ๊บก็จับลาดปั๊บเยี่ยม ชวนใครดีอะเอานี้แล้วกันเพราะว่าผมจำได้นี่มันเป็นไอ้แว่นที่อยู่ห้องไอ้ชมรมไสยศาสตร์ป่ะน่าจะหาตัวมันง่ายทีหลังโอเคกันเดี๋ยวก็ตามกูมา มาเร็ว อ้าว หานี่ดันมีธุระก่อนนะไม่เป็นไรหรอกค่อยๆเดินไปก่อนเดี๋ยวกูค่อยเรียกทีหลังเพราะตอนนี้ก็ประมาณ 7:30 นกว่าหัวม่วงมันจะมาคุยโทรศัพท์ ตอนนี้ก็ให้ทุกคนเดินกระจายไปก่อนค่อยชวนทีหลังก็ได้ ได้ชวนเลยดีวะขี้เกียจรอ ตามกูมา โอเค จากนั้นก็ให้มันมาอยู่ตรงที่หัวม่วงจะอยู่ก็ต้องตรงนี้ ตรงนี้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 แหละตรงนี้ พอมันมาปุ๊บก็เอาให้ตรงหัวม่วงแล้วก็มันก็จะไปแล้วก็จะลาดลงมาโดนเต็มเต็ม หัวม่วง มายังวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคโอเค
Hello?
เนี่ยเป๊ะ วางขึ้นไป ถือ แล้วก็ ล่าลงไปโดนคู่ไหม
What you say? That you only meant well, well, 'cause you did.
โดนคนเดียวเหรอ
Why would someone do this?
เอาเวรกรรม ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้นี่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 ไม่ใช่ตรงนี้นี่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 นะข้างหน้าพอดีข้างหน้าพอดีอ่ะเอาเนี้ย เอามีเรื่องหัวใจอะไรมึงปิ๊งกว่าแว่นฮะเสียใจด้วยแว่นกูมีแต่รุ่นพี่คนเดียวแหมมีตัวหัวใจขึ้นบนหัว <laughs> เว้ยเพิ่งจะเคยเห็นว่ามันมีด้วยครับเนี่ยมึงปิ๊งกูเหรอเสียใจด้วยกูมีแต่รุ่นพี่คนเดียวบิช และมึงก็จะโดนกูสาดน้ำยังจะไม่รู้ตัว <laughs> ตรงนี้น่าจะเป๊ะนะ
Hello?
นั่นเนี่ยโคตรซ้อนเดี๋ยวมาข้างหน้านิดนึงมาข้างหน้านิดนึง
Not to call
นั่นแหละกำลังสวย
school.
มาแล้วผมนะไปบิช โดนไหม double kill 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 เป็นสีเทาเยี่ยมตามที่คิดไว้ผมนะ อ้าวหายไปกันหมดแล้วเว้ย จากนั้นเขาก็บอกว่าให้เราไปเรียนนะแล้วเราจะไปเรียน มันจะเกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> อยู่ปะวะ เฮ้ย นี่แน่นอนครับไอ้เหี้ยแว่น เออ มึงใส่แว่นอยู่ แว่นของมึงเป็นหลักฐานอย่างดี ตัวแม่งหายไปเลยเว้ย <laughs> โอ้โหโดนน้ำราดทีตัวมึงหายเลยเหรอ กลายเป็นมนุษย์ล่องหนนะผมนะโห เราใส่คาถามนุษย์ล่องหนให้แว่นนะผม ไงแว่น โห ดีนะมึงมีแว่นตากับมีผมแม่งกูไม่รู้เลยมึงอยู่ตรงนี้ ชมแม่งหน่อยแล้วกัน เฮ้ยแว่นมึงหล่อมากเลยอะแต่กูไม่เห็นตัวมึงเลยอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยอายอายทำตูดเลยเรา <laughs> เย็ดแว่นเฮ้ยตามมาดิตามมาดิตามมาดิ <laughs> มาแว่นมาแว่นแว่นเย้ยหัวลอยได้ไอพีหัวขาดช่วยกูด้วย <laughs> เย้ยแค่มนุษย์ล่องหนโอ้โหวิธีนี้คือวิธีไปทำบั๊กมนุษย์ล่องหนนะผมนะ <laughs> ได้ใจเอ้ยหลอนดิ
忘れないで。